สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้เริ่มต้นเราจะพาคุณผู้ชมมาดูประโยชน์และข้อควรระวังที่เราต้องรู้ก่อนการกินสตรอเบอรี่นอกเหนือจากนี้ค่ะจะพามาติดตามไปด้วยกันนะคะว่าเด็กไทยควรที่จะต้องมีการปฏิบัติตัวอย่างไรดูแลตนเองอย่างไรจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพในโลกออนไลน์พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ สิบสอง รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ หก บาทหรือ สิบสอง รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ สอง หนึ่ง หก สอง เจ็ด เจ็ด และบัญชีธนาคารทหารไทยธนาชาติเลขที่ ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
ฮะ
ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
ออมให้ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดความเสี่ยงยากจน ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี ออมกับสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี ลุ้นรางวัลที่ หนึ่ง มูลค่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท ฝากตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกรางวัลวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ รางวัลที่ หนึ่ง มูลค่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท
เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงทุกวัน ที เอ็น เอ็น Earth พาคุณรู้ทันทุกสภาพอากาศผ่านทุกแพลตฟอร์ม บนจะอ่อนกำลังลงค่ะ ฝนยังไม่หมดและเจาะลึกทุกปรากฏการณ์ธรรมชาติ ปัญหาสิ่งแวดล้อม ผลกระทบโลกร้อนที่เกิดขึ้นจะส่งผลต่อเรามากน้อยแค่ไหน ติดตามได้ใน ที เอ็น เอ็น Earth เข้าใจอากาศเข้าใจโลก ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ True Vision เจ็ดเจ็ดเจ็ด
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงผลไม้ที่มีประโยชน์สูง หลายคนน่าจะนึกถึงสตรอเบอรี่นะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยบางคนบอกว่าช่วงระหว่างที่กำลังควบคุมน้ำหนักดูแลน้ำหนักสตรอเบอรี่ก็ถือเป็นผลไม้อีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ หน้าตาก็น่าทานสีสันก็ชวนกินเหลือเกินค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราทราบว่าสตรอเบอรี่เป็นผลไม้เมืองหนาว เพราะฉะนั้นก็ต้องปลูกในต่างประเทศ แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยเขามีการนำเอาสตรอเบอรี่เข้ามาปลูกในประเทศไทยแล้ว จึงหากินง่ายขึ้นแล้วก็ราคาก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ เรามีข้อมูลมาฝากกันค่ะ ถึงเรื่องของสตรอเบอรี่ผลไม้ลูกเล็กๆมีประโยชน์มหาศาล ประโยชน์ที่ว่านี้มีอะไรบ้าง แล้วในขณะเดียวกันมีประโยชน์ก็จริง แต่ก็มีข้อควรระวังในการกินด้วย ลองไปติดตามรายละเอียดและข้อมูลกันเลยค่ะ
สตรอเบอรี่เป็นผลไม้ที่หลายคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีทั้งการกินผลสด หรือนำไปประกอบอาหารหลากหลายเมนูทั้งคาวและหวานไม่เพียงแค่อร่อยเท่านั้นนะคะ แต่สตรอเบอรี่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้าน และอาจช่วยป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆได้ค่ะสตรอเบอรี่มีน้ำเป็นส่วนประกอบหลักกว่าร้อยละเก้าสิบ โดยสตรอเบอรี่หนึ่งร้อยกรัมให้พลังงาน สามสิบสอง กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต เจ็ด กรัม โปรตีน ศูนย์จุดหก กรัม และไขมันเพียง ศูนย์จุดสาม กรัม คาร์โบไฮเดรตส่วนใหญ่ในสตรอเบอรี่ได้จากใยอาหาร หรือไฟเบอร์ สอง กรัม และน้ำตาล เช่นกลูโคส และฟรุกโตส แต่เป็นผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลเพียงแค่ สี่สิบ ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำค่ะ นอกจากนี้สตรอเบอรี่มีวิตามินซีสูง และเป็นแหล่งของโฟเลต โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม แมงกานีส และฟอสฟอรัส รวมทั้งสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆ เช่น แอนโทไซยานิน โปรไซยานิดิน และแอลลาจิกแทนนินอีกด้วยค่ะ การกินสตรอเบอรี่ช่วยในการทำงานของหัวใจ ช่วยลดการอักเสบ และช่วยในการทำงานของหลอดเลือด ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและการเสียชีวิตได้ เนื่องจากสตรอเบอรี่อุดมไปด้วยวิตามินซีและโฟเลต ซึ่งช่วยในการทำงานของหัวใจ สตรอเบอรี่ถือเป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ สตรอเบอรี่มีใยอาหารสูง ถ้าหากกินเป็นประจำอาจช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ ซึ่งหากสะสมในร่างกายมาก ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ อีกทั้งสารฟลาโวนอยด์และโพแทสเซียมในสตรอเบอรี่ยังช่วยลดระดับความดันโลหิตได้อีกด้วยค่ะ สตรอเบอรี่ยังช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ค่าดัชนีน้ำตาลเป็นค่าที่บอกระดับน้ำตาลในเลือดหลังการกินอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตการกินอาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูง จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จึงอาจเป็นอันตรายต่อผู้ที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และผู้ป่วยเบาหวานค่ะ สตรอเบอรี่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ จึงทำให้น้ำตาลถูกปล่อยเข้าไปในกระแสเลือดอย่างช้าๆ ระดับน้ำตาลในเลือดก็จะเพิ่มขึ้นช้า อีกทั้งมีใยอาหารสูง ซึ่งช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดได้ สตรอเบอรี่หนึ่งร้อยกรัมจะให้วิตามินซีสูงถึงหกสิบมิลลิกรัม ซึ่งเกือบเทียบเท่าปริมาณวิตามินซีที่ควรได้รับต่อวันของผู้ใหญ่ คือ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อวัน วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยในการสร้างคอลลาเจน ช่วยฟื้นฟูบาดแผลให้หายเร็วขึ้น รวมทั้งช่วยป้องกันและรักษาโรคที่เกิดจากการติดเชื้อ เช่นโรคหวัดและไข้หวัดใหญ่ได้ การขาดวิตามินซีจึงอาจทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยง่ายและหายช้า เกิดโรคเลือดออกตามไรฟันและฟกช้ำง่ายค่ะนอกจากนี้การกินสตรอเบอรี่ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระยังช่วยต้านการอักเสบในลำไส้ได้ด้วยค่ะ มะเร็งคือโรคที่เกิดจากการเจริญเติบโตที่ผิดปกติของเซลล์จนกลายเป็นก้อนเนื้อ เกิดได้จากหลากหลายปัจจัยนะคะ เช่นการมีอนุมูลอิสระสะสมในร่างกายปริมาณมาก และกระตุ้นให้เกิดการอักเสบของเซลล์ ผลการวิจัยพบว่าสารต้านอนุมูลอิสระในสตรอเบอรี่มีส่วนช่วยป้องกันความเสียหายของเซลล์ ช่วยป้องกันการเกิด และยับยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งบางชนิด เช่น มะเร็งตับ และมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ นอกจากนี้ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ก็ยังให้พลังงานต่ำ เมื่อเทียบปริมาณแคลอรี่ในเบอร์รี่น้ำหนักหนึ่งถ้วย ราสเบอร์รี่ให้พลังงาน หกสิบสี่ แคลอรี่ แบล็คเบอร์รี่ให้พลังงาน หกสิบห้า แคลอรี่ สตรอเบอรี่มี สี่สิบแปด แคลอรี่ ทำให้ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นี้เป็นอีกตัวเลือกที่ดีทีเดียวสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก อย่างคนที่รับประทานอาหารคีโต สี่ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและคอเลสเตอรอลถึงแม้ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยว แต่ก็มีไฟเบอร์สูงค่ะ โดยเฉพาะราสเบอร์รี่จึงช่วยลดการดูดซึมไขมันและคอเลสเตอรอล นอกจากนี้ยังช่วยให้การดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดช้าลง จากงานวิจัยบางส่วนพบว่าการรับประทานเบอร์รี่อาจทำให้การตอบสนองของอินซูลินเร็วขึ้น ซึ่งอินซูลินเป็นฮอร์โมนที่มีหน้าที่นำน้ำตาลในเลือดไปสร้างเป็นพลังงาน จึงช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นอกจากนี้ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อาจช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีหรือ แอล ดี แอล ที่เป็นปัจจัยสำคัญของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งผลการวิจัยบางส่วนระบุว่าราสเบอร์รี่สีดำและสตรอเบอรี่มีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลในผู้ที่มีโรคอ้วนและผู้ที่มีภาวะเผาผลาญอาหารผิดปกติค่ะ ห้า เป็นแหล่งของวิตามินและแร่ธาตุนอกจากสารต้านอนุมูลอิสระและไฟเบอร์ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เช่น สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ และแบล็คเบอรี่ เป็นแหล่งของวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด เช่น แคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม และโฟเลต ที่มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย โกจิเบอรี่มีไทอามีน หรือวิตามิน บี หนึ่ง ไรโบฟลาวิน หรือวิตามิน บี สอง กรดนิโคตินิก หรือวิตามิน บี สาม และแร่ธาตุอื่นๆ เช่น แมงกานีส แมกนีเซียม ทองแดง และซิลิเนียมค่ะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่สามารถรับประทานผลสดเป็นอาหารว่างแทนขนมขบเคี้ยว รับประทานในมื้อเช้ากับโยเกิร์ตและข้าวโอ๊ต หรือนำไปทำสลัด แซนด์วิช เค้ก พาย คุกกี้ น้ำผลไม้ปั่น และแยมผลไม้ค่ะข้อมูลโภชนาการเพื่อสุขภาพที่ดีสำหรับคนไทย มีการแนะนำปริมาณการรับประทานผลไม้วันละ สามถึงห้า ส่วน ตามช่วงอายุและกิจกรรมที่ทำ ได้แก่ เด็กรับประทานผลไม้วันละ สาม ส่วน วัยรุ่นและผู้ใหญ่ที่ไม่ได้ทำงานที่ใช้พลังงานมาก และผู้สูงอายุควรรับประทานผลไม้วันละ สี่ ส่วน สำหรับผู้ที่ต้องใช้พลังงานมากควรรับประทานผลไม้วันละ ห้า ส่วนค่ะผลไม้แต่ละชนิดจะมีปริมาณที่แตกต่างกัน ผลไม้หนึ่งส่วนในที่นี้จะหมายถึงปริมาณของผลไม้ที่ให้คาร์โบไฮเดรต สิบห้า กรัม หรือให้พลังงานประมาณ หกสิบ กิโลแคลอรี่ ถ้าหากเป็นผลไม้ผลเล็ก เช่น ลำไย ลองกอง องุ่น ปริมาณหนึ่งส่วนจะเท่ากับ ห้าถึงแปด ผลนะคะ ก็ควรต้องรับประทานผักและผลไม้ที่หลากหลายในแต่ละวัน เพื่อให้เราได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนั่นเองค่ะแล้วถ้าเกิดเป็นไปได้ ควรจะรับประทานเบอร์รี่สดแทนการรับประทานเบอร์รี่แช่แข็ง หรือชนิดแปรรูป เช่นเบอร์รี่กระป๋องในน้ำเชื่อมที่มีคุณค่าทางโภชนาการน้อยกว่า แถมยังมีน้ำตาลสูง และแน่นอนล่ะค่ะว่าจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ โดยเฉพาะผู้ที่ต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและผู้ป่วยเบาหวาน
เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามสิ่งที่เด็กๆควรที่จะต้องมีองค์ความรู้และเรียนรู้เพื่อไม่ให้ตนเองตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพในโลกออนไลน์สักครู่กลับมาติดตามค่ะ
ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างพระพุทธรูป ขนาดหน้าตักกว้าง ห้าจุดหก เมตร สูง แปด เมตร ประดิษฐานเป็นมิ่งขวัญร่มโพให้จังหวัดแม่ฮ่องสอน ณ วัดป่าบ้านแม่ออกเหนือ ตำบลขตวน อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้จะมีการหล่อผิวองค์พระพุทธรูปใหญ่ปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง ห้าจุดหก เมตร สูง แปด เมตร ขึ้นที่ยอดภูเขาสูง ณ วัดป่าบ้านแม่ออกเหนือ ตำบลขตวน อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดสร้างพระพุทธรูปใหญ่ได้ที่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง เก้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ชื่อบัญชี พระสุริยพลตัวสเกต
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
ธอส
ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
ติดตามข่าวเศรษฐกิจและการลงทุนที่เร็ว ลึกรอบด้านกับ ที เอ็น เอ็น Wealth เจาะลึกกระแสการลงทุนรอบวัน ไม่พลาดทุกการลงทุน เปิดมุมมองการลงทุนทุกรูปแบบพร้อมปรับกลยุทธ์ไปกับนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศ
เขาก็ชูจุดเด่นเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าด้วยเช่นกัน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนเตือนภัยค่ะเช่นเคยนะคะเรายังคงเกาะติดข้อมูลมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบไปพร้อมๆกันในเรื่องขององค์ความรู้ที่เราต้องมีเพื่อที่จะป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากพวกมิจฉาชีพทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ทุกวันนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบหลอกลวงพี่น้องประชาชนให้ตกเป็นเหยื่อแล้วก็ต้องสูญเสียเงินจำนวนมหาศาลไปตลอดเวลาค่ะล่าสุดนะคะเราได้รับทราบข้อมูลจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสว่ามีเด็กไทยประมาณร้อยละแปดสิบสามที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ง่ายอย่างมากทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่มิจฉาชีพสามารถจะหลอกลวงเด็กๆและเยาวชนได้ดังนั้นเด็กๆพวกนี้ควรที่จะต้องมีองค์ความรู้แบบไหนถึงจะทำให้ตนเองไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพในโลกออนไลน์ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสมีการเปิดเผยข้อมูลออกมาค่ะว่าเด็กไทยกว่าร้อยละแปดสิบสามเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้นส่วนใหญ่จะเชื่อมโยงต่อกับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตซึ่งเป็นหนทางไปสู่ภัยคุกคามทางไซเบอร์อย่างรู้เท่าไม่ถึงการได้ ทางนี้สิบภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่เยาวชนไทยพบเจอบ่อยในปี สองพันยี่สิบสามเสพเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาผิดกฎหมายเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาผิดกฎหมายเช่นเว็บไซต์ลามกอนาจารเว็บไซต์พนันเว็บไซต์ละเมิดลิขสิทธิ์หรือเว็บที่มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมซึ่งทั้งหมดมีความผิดทางคดีความเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและเข้าถึงได้ง่ายเพียงมีแค่ลิงก์เว็บซึ่งอันตรายของเว็บไซต์เหล่านี้ยังเป็นเว็บยอดนิยมของเหล่ามิจฉาชีพที่อาจแฝงตัวอยู่เพื่อการเก็บข้อมูลการค้นหาต่างๆซึ่งเป็นที่มาของการก่ออาชญากรรมทางไซเบอร์ได้ โดนนำข้อมูลไปกลั่นแกล้งทางออนไลน์การกลั่นแกล้งทางออนไลน์เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเป็นอย่างมากนะคะโดยจะมาพร้อมกับการกระทำที่ไม่เหมาะสมและมีการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเช่นการนำเอาภาพของเราไปล้อเลียนไปพูดถึงในทางที่เสียหายใส่ความเป็นอันทำให้ผู้เสียหายเกิดความไม่สบายใจทุกข์ใจจนเป็นต้นเหตุของการข่มขู่ข่มเหงของผู้ที่ไม่หวังดีถูกติดตามและคุกคามออนไลน์การมีข้อมูลบนโลกออนไลน์มากๆไม่ใช่เรื่องดีนะคะสิ่งเหล่านี้อาจทำให้เหล่าผู้ที่สะกดรอยตามติดตามตัวเราได้อย่างไม่ยากเย็นซึ่งก็อาจจะส่งผลร้ายแรงต่อการคุกคามทำร้ายร่างกายและอีกมากมายเพื่อให้คนผู้นี้ได้มาซึ่งความต้องการที่ไม่ประสงค์ดีค่ะ เสพติดเกมและอินเทอร์เน็ตหนึ่งในเหตุผลและสิ่งที่ทำให้เด็กๆเข้าถึงโลกอินเทอร์เน็ตนั่นคือการเล่นเกมและเสพสื่อโซเชียลมีเดียซึ่งกิจกรรมผ่อนคลายเหล่านี้ถือเป็นเรื่องที่ดีถ้าหากใช้ในทางที่ถูกต้องเวลาที่พอสมควรและช่องทางที่ถูกต้องอย่างไรก็ตามการทำกิจกรรมเหล่านี้อาจจะต้องอยู่ในความดูแลและคำแนะนำจากผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแฝงตัวและเข้าถึงจากมิจฉาชีพค่ะ ติดพนันออนไลน์ หนึ่งในรูปแบบเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาผิดกฎหมายและแฝงตัวอยู่บนโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากเว็บพนันเหล่านี้มักจะมีกลอุบายและกลยุทธ์หลากหลายรูปแบบและแพลตฟอร์มเช่นมาในรูปแบบเว็บไซต์รูปแบบเกมที่มีการใช้เงินและถอนเงินจริงอาจทำให้ผู้ที่หลงเข้าไปอาจโดนหลอกให้เสียทรัพย์สินได้เป็นจำนวนมาก ใช้สื่อโดยอายุยังไม่ถึงเกณฑ์แพลตฟอร์มในโลกออนไลน์หรือเว็บไซต์บางเว็บต้องมีอายุถึงเกณฑ์ที่กำหนดก่อนที่จะเข้าไปใช้หรือเสพข้อมูลเนื้อหาได้แต่อย่างไรก็ตามเว็บไซต์เหล่านี้บางเว็บอาจมีการคัดกรองที่หละหลวมซึ่งอาจทำให้เหล่ามิจฉาชีพเข้าถึงตัวได้โดยง่ายค่ะ ถูกแบล็กเมลทางเพศเยาวชนเป็นวัยที่อยากจะรู้อยากจะลองบางครั้งก็อาจทำให้เกิดการแบล็กเมลทางเพศได้ด้วยเช่นเดียวกันนี่ถือเป็นหนึ่งสิ่งที่ต้องระมัดระวังและผู้ปกครองควรให้การดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะเนื่องจากเหล่ามิจฉาชีพอาจใช้กลอุบายนี้ข่มขู่กรรโชกเพื่อหวังเงินร่างกายและทรัพย์สินได้ถูกล่อลวงทางเพศช่องทางการสื่อสารที่มากมายในเวลาปัจจุบันนี้การถูกล่อลวงทางเพศด้วยกลอุบาย romance scam เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับตัวเยาวชนจากความรู้เท่าไม่ถึงการและประสบการณ์ที่น้อยต้องควรระมัดระวังเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามก่อนตัดสินใจทำอะไรที่คิดว่ามีความเสี่ยงควรต้องสอบถามผู้ปกครองหรือผู้ปกครองเองควรต้องพูดคุยและดูแลกำกับอย่างใกล้ชิดถูกติดต่อพูดคุยสื่อสารเรื่องเพศที่ไม่เหมาะสม romance scam อีกรูปแบบหนึ่งที่อาจนำไปซึ่งสองข้อข้างต้นทั้งการถูกล่อลวงทางเพศและถูกแบล็กเมลทางเพศได้หรืออาจจะเป็นการถูกหลอกให้เสียเงินและทรัพย์สินได้เช่นกันซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่มิจฉาชีพมักจะนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายเนื่องจากปัจจุบันมีแอปพลิเคชันหาคู่เพิ่มมากขึ้นการใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้อาจจะต้องคำนึงถึงเรื่องการพูดคุยสื่อสารเรื่องเพศเป็นอย่างแรกค่ะ มีการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเกินไปจนนำไปสู่การแฮ็กปัจจุบันการใช้แพลตฟอร์มบนโลกอินเทอร์เน็ตบางแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์จำเป็นจะต้องใช้ข้อมูลในการลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกควรพินิจพิจารณาให้ถี่ถ้วนด้วยนะคะว่าเราจำเป็นต้องใส่ข้อมูลมากน้อยเพียงใดหรือควรหลีกเลี่ยงและการนำข้อมูลตัวเองไปเผยแพร่จนมากเกินไปก็ถือเป็นหนึ่งเรื่องที่ควรต้องระมัดระวังค่ะเพราะข้อมูลเหล่านี้อาจเป็นต้นตอและตกเป็นเป้าหมายในการดึงดูดให้มิจฉาชีพเข้ามาหาตัวเราได้
ได้รับทราบจากกลโกงของมิจฉาชีพเหล่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นตั้งสติกันให้ดีอย่าประมาทโดยเด็ดขาด รู้เท่าทันป้องกันตนเองจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์ม ทั้ง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ส่วนหน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
โรงเรียนโสมาภาพัฒนาโดยดรโด่งสยาม โสมาภา ได้จัดให้มีการคัดเลือกนักกีฬาฟุตบอลช้างเผือก เพื่อรับทุนการศึกษาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงค่าที่พักค่าอาหารชุดนักเรียนและค่าฝึกซ้อมกีฬาฟุตบอลนะ โรงเรียนโสมาภาพัฒนา มูลค่าทุนรวมกว่า สามแสนห้าหมื่น บาท วัตถุประสงค์การมอบทุนครั้งนี้ เพื่อเป็นการสร้างโอกาสให้กับเด็กที่มีความสามารถด้านกีฬาฟุตบอลในการศึกษา ฝึกวินัยนักกีฬา และเพื่อพัฒนาศักยภาพเยาวชน ด้านกีฬาฟุตบอลมุ่งสู่การแข่งขันในระดับนานาชาติ โดยได้ดำเนินการมอบทุนมาแล้วในครั้งแรก ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในเวลานั้นได้มอบทุนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ทุน ตั้งแต่รุ่นอายุ เก้า ปี ถึง สิบห้า ปี เพื่อให้เยาวชนเหล่านี้ได้ก้าวหน้าทางด้านการเรียน และด้านการกีฬา พัฒนาเป็นบุคลากรที่มีศักยภาพของประเทศ ครั้งนี้นับเป็นนิมิตหมายอันดีของเด็กๆทุกคนในการก้าวไปสู่การเป็นนักกีฬาระดับชาติในอนาคต เพราะทั้งเรื่องการเรียนและกีฬาต่างมีความสำคัญ